สวัสดีครับ
นี้น้องคุณจะทำอะไรนะ อีกครั้งสิ
ทำส้มตำ
ไข่เค็มทำส้มตำไข่เค็ม พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ขั้นที่หนึ่งทำอย่างไรคะ
ขั้นที่หนึ่งเราต้อง
เอาอะไรลงไปก่อน เอากระเทียมใช่ไหมคะ กระเทียมลงไปโขลกนะคะ เอาเฉพาะกระเทียมนะคะน้องคุณใส่พริกไหมคะ
ไม่ใส่
ไม่ใส่ค่ะเชิญค่ะมาโขลกได้เลยค่ะ
แล้วก็มากินส้มตำ
เชิญค่ะตำดีๆลูกตำดีๆ
ละเอียดแล้ว
ไหนดูซิดูหน้าตาก่อน
เอาละทีนี้น้องคุณจะต้องเอามะละกอใส่
ไป
เอามะละกอ
มะละกอค่ะน้องคุณสั่งมะละกอค่ะ
มะละกอเลยครับอันนี้ก่อน
นี่เอามะละกอใส่
ใส่ทั้งหมดเลยค่ะ
คุณหยิบใส่ทั้งหมดเลยลูก
ช่วยนะคะ
ให้คุณยายช่วย โอ้โหอย่าให้มันหกครับค่อยๆครับค่อย
น้องคุณช่วยบีบมะนาวก่อนนะคะ
มะนาวก่อนนะคะ
ๆบีบต่ำ
บีบลงข้างล่าง บีบลงปล่อยมะนาวลงไปเลยค่ะ
ๆปล่อยลงไปเลย
มะนาวครับเดี๋ยวเช็ดครับ
อย่าเย็น
ไปที่ไม่ต้องนะคะ
โอเค ตามด้วย
ก่อนนะคะแค่นั้น
ตำข้าวโพดไข่เค็มใช่ไหมครับ พูดใหม่สิลูก
ใช่ครับ
พอแล้วยัง ยกขึ้นมา เอามาใส่ครกลูก พอครับ
บีบลง พอแล้วครับ เช็ดมือใส่ในกระดาษเช็ดอยู่ไหนครับ
กระดาษอยู่ตรงนี้ค่ะเช็ดมือด้วยค่ะ วางกระดาษลง ทีนี้ก็โขลกนะคะ
กระดาษเช็ดครับอันนี้ใส่ผักโขลกเลยทีนี้
โขลกเลยครับเลยอร่อยเลยครับตำแรงๆเลย ไหนไปดูหน้าตามัน ค่อยๆทำนะให้มันเข้ากัน ชิมดูซิเป็นไง ชิม เป็นไงครับ
รู้สึก
ตักใส่จานนะคะ
ครับ
ยกจานขึ้น
ยกจานขึ้น
อ่า
ครับ